วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าหลายคนอยากรู้คำตอบ แต่กลับเป็นคำถามที่ยากที่สุดในเรื่องเงิน นั่นคือ แล้วเราจะรู้ว่าพอตอนไหน ผมเคยนั่งคิดเรื่องนี้มาก โดยเฉพาะตอนที่เพิ่งเริ่มมีเงินออมครั้งแรกในชีวิต ผมจำได้ว่าตอนนั้นเงินในบัญชีมีหลายหมื่นบาท แล้วผมคิดว่าโอเค ถ้าได้100,000คงจะรู้สึกมั่นคงแล้วนะ แต่พอมีแสนแล้วผมกลับคิดว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วสัก300,000น่าจะดีกว่า เผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน แล้วพอมี300,000ผมก็เริ่มคิดว่า ถ้ามีสักล้านคงจะรู้สึกปลอดภัยกว่านี้ และแบบนี้มันไม่จบ ดักจิตใจที่เรียกว่า goal post moving ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกในภาษาอังกฤษว่า moving the goalpost หมายถึงการที่เราเลื่อนเป้าหมายออกไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราไปถึงเป้าหมายเดิม นี่ไม่ใช่เรื่องผิดธรรมดา แต่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เรียกว่า hedonic treadmill หรือวิ่งบนลู่วิ่งแห่งความสุข หมายความว่าเมื่อเราได้ในสิ่งที่อยากได้ เราจะมีความสุขช่วงหนึ่ง แต่แล้วเราก็จะกลับมาเป็นปกติ และเริ่มอยากได้สิ่งที่มากกว่าเดิม ผมเคยคุยกับเพื่อนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินมาก เขาบอกว่า พี่เอ๋ย ตอนแรกผมคิดว่าถ้ามีเงินเดือนแสนชีวิตจะสบาย แต่พอได้แสนแล้ว ผมกลับรู้สึกว่าน้อยไป เพราะเพื่อนคนอื่นได้หลายแสน นี่คือปัญหาของการเปรียบเทียบ เราไม่ได้วัดความพอจากความต้องการจริงของเรา แต่วัดจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น โซเชียลมีเดียทำให้เรื่องนี้แย่ลงอีก เพราะเราเห็นคนอื่นโชว์ความสำเร็จ โชว์ความมั่งคั่ง โชว์ไลฟ์สไตล์ที่ดูดีทุกวัน ผมเคยเห็นคอมเมนต์ในโพสต์คนหนึ่งที่บอกว่า อยากมีเงิน 10 ล้านแบบพี่เขา แต่จริงๆ แล้วคนที่คอมเมนต์ไม่เคยนึกคิดเลยว่าเขาจะเอา 10 ล้านนั้นไปทำอะไร เราแค่รู้สึกว่า 10 ล้านเท่ากับความมั่นคง โดยไม่เคยคิดว่ามั่นคงสำหรับอะไร คำถามที่แท้จริง ผมคิดว่าแทนที่จะถามว่าเราต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอ เราควรจะถามว่าเราต้องการใช้ชีวิตแบบไหน อะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับเรา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เพราะความจริงแล้ว ความพอไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่ความรู้สึกว่าชีวิตเราสมดุล เรื่องจริงจากคนรอบตัว ผมมีเพื่อนสองคนที่มีเงินต่างกันมาก คนแรกมีเงินเดือน 150,000 บาท มีเงินออมหลายล้าน แต่เขาบอกว่ายังไม่พอ ยังไม่รู้สึกปลอดภัย คนที่สองมีเงินเดือน 40,000 บาท เงินออมแค่ 500,000 บาท แต่เขาบอกว่ารู้สึกโอเค พอใช้ ใครมีความสุขมากกว่ากัน คำตอบคือคนที่สอง ทำไมล่ะ เพราะคนแรกมีความต้องการที่เพิ่มขึ้นตามรายได้ เขาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ เปลี่ยนความคาดหวัง และเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่มีเงินมากกว่า ส่วนคนที่สอง เขารู้ว่าเขาต้องการอะไร รู้ว่าแค่ไหนคือพอ และมีความสุขกับสิ่งที่เขามี ความพอในแต่ละมิติ ผมคิดว่าความพอมันมีหลายมิติ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน ความพอเพื่อการอยู่รอด มีเงินพอกิน พอใช้ พอมีที่อยู่ นี่คือความพอขั้นพื้นฐาน ความพอเพื่อความมั่นคง มีเงินสำรองเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน มีประกันสุขภาพ มีแผนการเกษียณ ความพอเพื่อความสบาย สามารถทำในสิ่งที่ชอบได้ ซื้อของที่อยากได้โดยไม่ต้องกังวล ความพอเพื่อเป็นอิสระ ไม่ต้องพึ่งพาใคร สามารถเลือกได้ว่าจะทำงานอะไรอยู่ที่ไหน ความพอเพื่อการให้ มีเงินเหลือที่จะช่วยเหลือคนอื่นทำประโยชน์ให้สังคม แต่ละคนจะมีความต้องการในแต่ละมิติไม่เท่ากัน และนี่คือสิ่งที่เราต้องค้นหาด้วยตัวเอง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือพอสำหรับเรา 1. ทำความเข้าใจตัวเอง เราชอบอะไร ต้องการอะไร กลัวอะไร ค่านิยมของเราคืออะไร 2. คำนวณความต้องการจริง เราใช้เงินเท่าไหร่ต่อเดือน ต่อปี ถ้าเกษียณแล้วจะต้องใช้เท่าไหร่ 3. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน อยากมีบ้านหลังไหน อยากเดินทางไปไหน อยากให้ลูกเรียนที่ไหน 4. ทดลองใช้ชีวิต ลองใช้เงินน้อยลง ลองใช้เงินมากขึ้น แล้วดูว่าอะไรทำให้เรามีความสุขจริงๆ 5. หยุดเปรียบเทียบ โฟกัสที่ตัวเองและครอบครัว ไม่ใช่คนอื่น ปรัชญาของ Enough มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Your Money or Your Life ที่มีแนวคิดน่าสนใจคือ Enough Point หมายถึงจุดที่เงินที่เรามีเพียงพอที่จะให้เรามีชีวิตที่เราต้องการ โดยไม่ต้องแลกกับเวลา สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ที่ดี ณ จุดนี้การมีเงินเพิ่มขึ้นจะไม่ได้เพิ่มความสุขให้เราอีกแล้ว แต่อาจจะทำให้เราเสียสิ่งอื่นที่สำคัญกว่า เช่น ถ้าเราทำงานหนักเกินไปเพื่อหาเงินเพิ่ม เราอาจจะเสียเวลากับครอบครัว เสียสุขภาพ หรือเสียความสุขในชีวิต การเปลี่ยนแปลงของความพอ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือ ความพอมันเปลี่ยนไปตามช่วงชีวิต ตอนเป็นหนุ่มสาว พออาจจะหมายถึง มีเงินพอซื้อของที่อยากได้ พอเที่ยว พอมีอิสระ ตอนแต่งงานมีลูก พออาจจะหมายถึง มีเงินพอเลี้ยงครอบครัว พอส่งลูกเรียน พอซื้อบ้าน ตอนใกล้เกษียณ พออาจจะหมายถึง มีเงินพอใช้ต่อเดือนโดยไม่ต้องทำงาน พอรักษาพยาบาล พอเป็นมรดกให้ลูก ดังนั้นเราต้องทบทวนคำนิยามของพออยู่เสมอ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อย ข้อผิดพลาดที่ 1 คิดว่าเงินมากขึ้น เท่ากับความสุขมากขึ้น จริงๆ แล้วหลังจากจุดหนึ่งเงินจะไม่ได้เพิ่มความสุขให้เราอีกแล้ว ข้อผิดพลาดที่ 2 ไม่เคยคิดว่าอะไรคือพอ หลายคนเก็บเงินไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าจะเก็บไปเพื่ออะไร ข้อผิดพลาดที่ 3 เปรียบเทียบกับคนอื่น พอของเราไม่เหมือนพอของคนอื่น ข้อผิดพลาดที่ 4 ไม่ได้ใช้ชีวิตในปัจจุบัน มัวแต่เก็บเงินเพื่ออนาคต จนลืมที่จะมีความสุขในวันนี้คำตอบที่ไม่มีใครบอกได้ สุดท้ายแล้ว เราจะรู้ว่าพอตอนไหน นี่คือคำถามที่ไม่มีใครตอบแทนเราได้ เพราะคำตอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และมันอยู่กับสิ่งที่เราให้ความสำคัญ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อคือ เราจะรู้สึกพอ เมื่อเราหยุดวิ่งตามความมากกว่า และเริ่มชื่นชมในความพอดี เมื่อเราหยุดมองคนอื่น และเริ่มมองตัวเอง เมื่อเราหยุดกังวลเรื่องอนาคตที่ไม่แน่นอน และเริ่มมีความสุขกับปัจจุบัน เมื่อเราเข้าใจว่าเงินคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย และเมื่อเราเข้าใจว่าชีวิตที่มีความหมายไม่ได้วัดด้วยจำนวนเงินในบัญชี แต่วัดด้วยความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง และความรู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างไม่เสียใจ อาจจะฟังดูเหมือนคำตอบที่คลุมเครือ แต่บางทีคำถามที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็ไม่มีคำตอบที่ง่าย ๆ สิ่งที่เราทำได้คือ หาคำตอบของเราเองทีละก้าวทีละวัน ตอนสุดท้าย เราจะมาสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมา และชวนกันไตร่ตรองว่าเราเข้าใจเงินจริงหรือยัง แล้วพบกันใหม่นะครับ